ครับมาม่วนๆอีกเพลงนะครับผลงานเพลงของเทพพรเพชรอุบลนะครับในผลงานเพลงที่ว่าน้ำตาหล่น เสียแล้วล่ะคนอีสานนะครับอาลัยพระธาตุนะครับอาลัยพระธาตุมาฟังเบิ่งกันแล้วกันครับเพลงเก่าๆนะครับดังในอดีตนะครับเทพพรเพชรอุบลต้นฉบับนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังนะครับ มาฟังกันแล้วกันครับ
น้ำตาหล่นเสียแล้วละคน อีสานเมื่อสมบัติคู่บ้านของชาวอีสานมา ถล่ม สุดแสนเสียดายองค์พระธาตุพนม ก่อนนี้เคยกราบก้มกลับมาถล่มจมพาสุธา เหตุเกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหา เมื่อตอนเวลาเออดึก สงัด สายฝนกระหน่ำลมซ้ำสะบัดจนพระเณรทั้งวัดต้องตื่นผวาโออะนิจังละวัฏสังขาราฟ้าได้บัญชา อาญาโทษทัน ที่เห็นหมู่เฮา เอาแต่ฆ่าฟันเอาแต่หำหันล้างพลานชีวาย จึงใช้สายฟ้าเออเออ เออเออเออ เออเออน้อ จึงใช้สายฟ้าฟาดเปลี่ยงลงมาองค์พระธาตุทันใดโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือชีวิตจิตใจ ถล่มจมไปเสียแล้วละนะ พระเณรพระธาตุทั้งวัดร้องไห้ปานจะขาดใจเมื่อพระธาตุถล่มหมู่เฮา อีสานทุกบ้านเศร้าตรมแด่พระธาตุพนม ด้วยหยาดน้ำตาเยอะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  มวลหมู่มนุษย์แสนสุดจะชั่วจงหยุดรวมหัวทำชั่วเสียที จงหยุดฆ่าฟันน้ำหันชีวีมาทำความดี ให้ชาติเถิดนา จงรวมน้ำใจ อันใส สะอาดรวมแรงทุนทรัพย์ ปฏิสังขรณ์สร้างสรรค์พระธาตุพังอาจเหมือนก่อนคู่บ้านเมืองนอนเกิดที่บ้าน อา ให้ลูกให้หลานกราบกลานก้มไหว้เพื่อชำระใจ ให้ใส เสด็จโลกจะได้รู้ไทยพริกขี้หนูนี้เผ็ดใจเด็ดเยี่ยงเพชรรักชาติยิ่งชีวา
นี่นะครับก็ขอยุติแบบเพียงแค่นี้แหละครับ หาในทองทุงนะครับ บ้านไร่นะครับ ปลายสวนนะครับ นี่ละ นะครับอยู่ที่ทงไร่บ้านทุ่งนะครับบ้านทุ่งพ่อใหญ่วัดนะครับ ก็ฟังเพลงไปอีสานบ้านเฮาอาไร่พระธาตุนะครับที่ผ่านไปเมื่อตะกี้นี่นะครับ ก็จบลงไปด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้น รอถ้าฟังอีกคลิปต่อไปกันแล้วกันครับสวัสดีครับ